สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาเนื่องจากดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวใหญ่ค่ะ เป็นดาวแห่งพลังงาน เป็นดาวแห่งแสงสว่าง เป็นเหมือนดาวแห่งการเริ่มต้นค่ะ ดังนั้นอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ที่ได้มาจากการโคจรยกย้ายครั้งนี้ ย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ชาวกุมภ์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมภ์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายจากเรือนอริกลับเข้ามาสู่เรือนปัตตนินะคะ ซึ่งเรือนปัตตนิตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านเรือนของดาวพระอาทิตย์เอง ดังนั้นดาวพระอาทิตย์เขาจะได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆ นั่นก็คือเกษตราธิบดีนั่นเองนะคะ สมัยมองว่าจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ เมื่อดาวปัตตนิกลับมาเฉิดฉาย กลับมาเปล่งแสงเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง ในเรือนปัตตนิในบ้านเรือนของเขาเอง มันก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นมีเสน่ห์มากๆค่ะ ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีมากๆ ท่านใดที่เป็นชาวกุมภ์และยังโสดอยู่ จังหวะนี้มีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอคนที่ถูกใจนะ มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กับใครบางคน หรือถ้าชาวลัคนาราศีกุมภ์คบหาดูใจกับใครอยู่แล้ว มันจะชัดเจนมากในเรื่องของความสัมพันธ์ และต้องย้ำกันนะคะว่าคำว่าชัดเจนมันไม่ได้ลงเอยในรูปแบบที่บวกเสมอไป นะคะอาจจะเลิกรากันก็ได้นะคะให้เรารู้กันชัดเจนไปเลยว่าเราไปกับคนนี้ไม่ได้เราก็จะได้เริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตใหม่ของเราหรือถ้าไปด้วยกันได้มันจะมีโอกาสได้ตกล่องปล่องชิ้นได้คบหาดูใจวางแผนแต่งงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวนั่นเองค่ะในช่วงสิบแปดสิงหาไปจนถึงสิบแปดกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มตรงนี้ดาวพระอาทิตย์ได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธด้วยนะคะซึ่งดาวพระพุธเนี่ยมาตั้งรับรออยู่ก่อนหน้านี้แล้วและดาวพระอาทิตย์ก็ยังทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟนั่นเองค่ะการที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเล็งกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและโคจรทับเนื้อทับตัวคุณอยู่มีเกณฑ์เป็นไปได้ ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้ทำงานใหญ่จะมีโอกาสได้จับโปรเจกต์ใหญ่นะคะซึ่งอาจจะเป็นการได้มาแบบฟลุกๆได้มาแบบคาดไม่ถึงนะยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าโปรเจกต์ใหญ่อันนี้หัวหน้างานของคุณตั้งใจที่จะมอบให้เพื่อนร่วมงานของคุณทำนะคะแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วท้ายที่สุดเพื่อนร่วมงานของคุณไม่สามารถทำได้ด้วยเหตุผลประการใดก็ตามผลงานหรือว่าโปรเจกต์ใหญ่นั้นก็ตกมาอยู่ที่มือของคุณคุณได้รับผิดชอบต่อคุณได้ดูแลต่อและมันมีโอกาสที่จะสานต่อได้สำเร็จด้วยนะเพราะดาวพระอาทิตย์เข้มแข็งมากเป็นกับเอ่อเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้นะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ฟ้าเปิดนะเพราะก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่มากเลยทีเดียวดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิได้สถิตอยู่ในเรือนอริมาก่อนเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มก็จะมีปัญหาในเรื่องของศัตรูในเรื่องของหุ้นส่วนคู่แข่งขันนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับทางกฎหมายข้อพิพาทคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลแบ่งสรรปันผลหรือว่าแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัวก็เกิดการฟ้องร้องเกิดปัญหามากมายชื่อเสียงก็มีเกณฑ์ที่จะถูกบั่นทอนรวมไปถึงชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในหลายๆท่านด้วยนะคะแต่ในครั้งนี้ดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งพลังงานโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปัตตนิมีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะในเรื่องของการเซ็นสัญญาการตกลงงานการเจรจาการติดต่อการสื่อสารนะคะจะนำลาภผลที่ดีมาสู่ชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองค่ะในช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเข้ามาด้วยนะคะการที่ดาวพระอาทิตย์มาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้คุณอาจจะได้ไปค้างที่อื่นนะคะไปนอนที่อื่นชั่วคราวนะคะอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้หรืออาจจะเป็นการเดินทางไปทำงานไปอบรมไปสัมมนาแบบเนี้ยก็ได้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมซึ่งสมัยมองว่าโดยภาพรวมนะคะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยฟ้าเปิดมากขึ้นนะมากกว่าช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะอยากจะให้คุณมุ่งมั่นขยัน แต่ก็ต้องอธิบายกันอย่างนี้นะคะว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยสมัยก็พยากรณ์เพียงแค่ดาวดวงเดียวคือดาวพระอาทิตย์นะคะในจักรราศีของเรามีดาวอยู่หลายดวงค่ะเป็นสิบดวงนะคะอันนี้เราพิจารณาเพียงดาวพระอาทิตย์ดวงเดียวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะและประการต่อมาค่ะที่จะพูดถึงนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ที่ได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิตรงนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่มิตรสองดาวนี้นะคะเป็นคู่ดาวแห่งการเจรจาติดต่อสื่อสารสองดาวนี้เป็นคู่ดาวแห่งการแก้ไขปัญหาสองดาวนี้เป็นคู่ดาววิชาการค่ะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นได้องค์ความรู้เพิ่มขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกน้องบริวารเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ได้ต่อยอดได้พัฒนางานของตัวคุณเองบางคนได้ขยับขยายกิจการบางคนได้หาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาขายบางคนก็จะมีโอกาสมีช่องทางแตกต่างกันไปค่ะตามจังหวะตามพื้นดวงค่ะซึ่งความโชคดีที่มันจะเกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีกุมนั้นแต่ละคนก็เกิดไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าพื้นดวงชะตาของแต่ละคนต่างกันแต่ถ้าเรามองโดยภาพรวมใครที่จากเดิมเคยแย่มีเกณฑ์ที่จะขยับดีขึ้นทั้งหมดค่ะแต่จะขยับดีขึ้นมากจะขยับดีขึ้นน้อยก็แตกต่างกันตามที่สมัยได้อธิบายไปนะคะท่านใดถ้ามีโอกาสนะคะสมัยอยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานนะคะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่างดังนั้นทำบุญด้วยการถวายเทียนถวายหลอดไฟธูปอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีมุมที่ดีหรือบริจาคค่าไฟให้วัดก็จะมีมุมที่ดีเช่นเดียวกันค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ